ถ้าเห็นว่าอย่างนี้เขาเอาพวกมุ้งอะไรมากางรอบๆทางแรง
อะไรมากัน
ในอำเภอโนนแดงมีสัตว์ที่ป่วยด้วยโรคลัมปีสกินตายทั้งหมด 42 ตัว พื้นที่ของเรามีเพียง 2 ตัว และเราได้ดำเนินการจ่ายเงินเพื่อชดเชย ทั้งนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ มาตรการที่ 3 เราได้จัดซื้อเวชภัณฑ์ยาที่เป็นการรักษาสัตว์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาขั้นป้องกัน หรือยาทำลายเชื้อราในการ อุบัติครั้งแรก การฉีดยาเพื่อ แก้อักเสบเพื่อลดไข้อะไรต่างๆ ซึ่งการจ่ายยาทุกอย่างเป็นไปตามการควบคุมของ ในสัตวแพทย์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนแดง ขั้นตอนสุดท้ายเราดำเนินการไปนะครับ จากวันนี้ที่ทราบ ในอำเภอโนนแดงมีสัตว์ที่ป่วยด้วยโรคลัมปีสกินตายทั้งหมด 42 ตัว พื้นที่ของเรามีเพียง 2 ตัว และเราได้ดำเนินการจ่ายเงินเพื่อชดเชย ทั้งนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ พ.ศ. 2563 3หรือมาตรการที่ 3 เราได้จัดซื้อเวชภัณฑ์ยาที่เป็นการรักษาสัตว์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาขั้นป้องกัน หรือยาทำลายเชื้อราในการ อุบัติครั้งแรก การฉีดยาเพื่อ แก้อักเสบเพื่อลดไข้อะไรต่างๆ ซึ่งการจ่ายยาทุกอย่างเป็นไปตามการควบคุมของ ในสัตวแพทย์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนแดง ขั้นตอนสุดท้ายเราดำเนินการไปนะครับ จากวันนี้ที่ทราบ ในอำเภอโนนแดงมีสัตว์ที่ป่วยด้วยโรคลัมปีสกินตายทั้งหมด 42 ตัว พื้นที่ของเรามีเพียง 2 ตัว และเราได้ดำเนินการจ่ายเงินเพื่อชดเชย ทั้งนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ พ.ศ. 2563